คันนี้ก็เป็น Scoopy i ครับ มาด้วยอาการ เปิดสวิตช์กุญแจไฟติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เกิดจากอะไรนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาประมาณ สามสี่ เดือนนะครับผม บางครั้งเปิดสวิตช์กุญแจ ติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผม เดี๋ยวดูที่แบตเตอรี่นะครับผม พวกนี้น่าจะมีปัญหาแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวเรา วัดไฟดูก่อนนะครับว่ามัน มีหรือเปล่านะครับ โอ้ไฟแรงครับ สิบสาม สิบสามจุดสองนะครับผมไฟแรง อ่ะเดี๋ยวขันขั้วดู อ้าว เจอแล้วครับสาเหตุครับนี่ ขั้วขาดครับผม สงสัยเวลา ขี่รถไปแบตเตอรี่สะเทือนนะครับผม สะเทือนไปสะเทือนมาก็ขั้วขาดนะครับ นี่ครับผม เราเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่ใหม่นะครับผมอาการแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับผมแล้วก็ลองเครื่องกันครับ